ม
ยังไม่ว่าเฮ้ย
ตั้งครับ
นี่ลูกปืนว่า
ออกไปแล้ว กำลังใจให้กับพระเจ้า
บอกเป็นลูกหัวหน้าเออยิวมาปรับ
ดูลิเกกันอย่างมีความสุขนะครับวันนี้
ตังว่าแต่ค่าหน้า
สวัสดีครับ
พูดดิเยว เยว เยวบอกนึกดิ เยวบอกนึกดิอยู่ลูกหัวหน้าพูดดิ
อะไร ถ่ายอะไร
ลูกหัวหน้าลูกใครอ่ะ
พี่นุ
อ๋อเป็นลูกเป็นลูกไปแล้ว บอกว่าเออ
สวัสดีครับสวัสดีคุณพี่ฟาร์มด้วยสวัสดีนะครับครับผมสวัสดีครับเป็นเรื่องอ่าเมฆเสียนะครับ ครับ
แล้ว
อยุธยาเหรอ สวัสดีคุณเฟิร์นครับ คุณจัน
หมาเสียค่ะ
เจอกันเมื่อไหร่
หมาน้องเสีย พี่ทูนเพิ่งหมา หมาตัวที่เขาเลี้ยงอะตัวเล็กอะ เนี่ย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  หมาตัวที่น้องเลี้ยงค่ะ
สวัสดีครับ ไม่ได้ครับเออวันวันนี้หมดเรื่องนี้เรื่องโชว์แสดงลงตัวหมดแล้วครับ สวัสดีงานหมดแล้วครับทุกคน อะไรอ่ะ
ข้าวเกรียบ สงสารไทยอ่ะทุกคน
ช่วงนี้ศิลปินฝ่ายหญิงก็ได้กลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการบรรเลงเพลงโหมโรงสนุการครับ
หมา ไอตัวเล็กอะ ตัวรถชน
อดใจรอสักครู่นะครับ งานนี้นะครับเป็นงานทำบุญวันคล้ายวันมรณภาพ ของหลวงนาดาวสุนันโท
พี่ทูนเพิ่งถึงบ้านเนี่ย
เป็นปีที่ห้าสิบสองแล้วนะครับ
ออกจากบ้านค่ะ
งานนี้จัดโดยศิษยานุศิษย์ของหลวงนาดาวครับ
มา น้องออกจากบ้านค่ะ
นำโดยพระอธิการจำรูญ
น้องน้องหลุดออกจากบ้านแล้วก็ไม่ได้หลุดหรอกจะลงมาจากบนบ้านแล้วก
กัลยาโนนะครับเจ้าวาดแห่งวัด็เสือข้ามนี้พร้อมด้วยคณะกรรมการทุกท่านครับ
โดนรถชนค่ะ น้องน่าจะลบรถไม่เป็น
และก็เป็นงานฉลอง
ใช่หนูว่าอ่อนอ่อนไหวมากนะกับความรู้สึกนะหนูพูดเลยเพราะว่า
ทาสีพระอุโบสถในงบประมาณหนึ่งล้านบาท ทีมงานการแสดงของพระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษดาบารมี
หนูกลัวหนูกลัวที่สุดเลย เรื่องเนี้ย
และน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรครับ
กลัวมากๆเออถ้ามันป่วยเรายังมี
บ้านบารมีของเราต้องขอขอบพระคุณ
เรายังมีแบบเวลาได้ดูใช่ปะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสและคณะกรรมการผู้จัดหา
ใช่ค่ะถ้าเป็นโอ้ถ้าเป็นหนูนะหนู
เจ้าภาพในค่ำของคืนวันนี้
ใจขาดแน่หนูพูดเลยเพราะว่า
ถ้าพร้อมได้เลยนะพี่ถ้าพร้อมแล้วได้เลย ใช่
เป็นไรนะทุกคน สงสารแพ้ค่ะเพราะว่าหนู
ณช่วงโอกาสต่อไปนี้ทีมงานการแสดงจาก
ไม่โป๊ค่ะมันมันมันแค่มันแค่แบบ
พระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษดาบารมี
มันไม่โป๊หรอกค่ะ
และขวัญใจมหาชนคนของคุณน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร
มันไม่ออกมาหรอก
ร่วมบรรเลงโดยยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ โดยอาจารย์ปารภไทยมะเร็งแห่งอัมพวา ชูชีพปีหวาน
ไม่เลยค่ะ
แสงสีเสียงปัญญากรุ๊ปไลแอนซาว
กลัวมาก
บันทึกการแสดงสดโดยพิกไมล์ชาแนล เราจะทำเป็นเพลงโหมโรงหรือสาธุการเพื่อเป็นรัสัญญาณแห่งการแสดงและหน้าเวทีณ บัดนี้
ใช่ค่ะ ถ้าคนเลี้ยงอาจจะรู้ว่าแบบว่ามัน
ที่เจ้า
เพิ่งโพสต์เมื่อกี้เอง ใช่มันเพราะเราเลี้ยงไงพอเราเลี้ยงแล้วเรารู้ไงว่า เลี้ยงมันก็มันก็รักอ่ะ ชาดำเย็น ชาดำเย็น สารค่ะเพราะว่า ใช่ถ้าคนเลี้ยงอาจจะรู้ว่าแบบ
มาตรฐานลิเกไทยรุ่งฟ้ากฤษดาบารมี เนตรชนกเพชรวิเชียร ยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ อาจารย์ปารภไทยบรรเลงแห่งอัมพวาชูชีพปีหวานปัญญากรุ๊ปไลแอนสตาร์ พิมายชาแนล
ขาดเลยอะ บางทีอะเราก็เคยเตรียมใจนะแต่ว่า พอถึงเวลาเราเห็นอะไรแบบเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันแบบ ไม่อยากให้วันนั้นมาถึง
พระนมพัน นมัสการ ขึ้นเหนือเกศ สิโรเรศกราบก้ม บังคม ไหว ครูปัญจัก
จาก
สิงคอน
จากจีลูก
เท
จะถามก่อนว่าใส่อะไรนอน
พ พระไทย ซึ่ง เป็นครูผู้บรรยายบทเสภา อีกทั้งคู่พระตระโพนทัพเทวฤทธิ์ ผู้สิงสถิตอยู่บนห่วงพระเวหาง อันมิเดชศักดิ์สิทธิ์ เรื่องฤทธา โปรดจงมา ดลช่วย อำนวย ชัยสาธุก่อน อ้าวเย่อ้าวเย่อ้าวเย่
ครับ ไม่ค่ะ ไม่ได้ถามแม่เลยค่ะ
ตกแรง ตลอดเลย มากเลยนุ่นนะ
เจอกันนะคะ
ไม่มาสองวันสามวันแล้ว